ว่าวันนี้เรามี guest พิเศษนะคะ จะชวนเราไปเที่ยวนะ
นี่เป็น โอ้ แม่อยากใส่ชุดนี้อ่ะ
น่ารัก
โอ้ยน่ารักไปหมดแล้วเนี่ย นี่ อันนี้ร้านดัง
ยี่ห้อนี้ดังมากเลยใช่
คนมาร้านนี้ได้นะมีของเล่น
นี่ทุกคนเราได้โต๊ะแบบนี้แล้วดูวิวสิ
ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่channel Utka.J นะคะ วันนี้นะคะก็แบบว่าเป็น special day ของเรามาก ๆ เลยนะ วันนี้ตอนนี้นะคะเจกับแม่นะมาอยู่ที่ Trabzon นะคะเราไม่ได้มีแค่สองคนนะบอกเลยว่าวันนี้เรามี guest พิเศษนะคะ จะชวนเราไปเที่ยวนะ ก็คือนี่เลยน้องอ้อ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเปิดหน้าก่อน เดี๋ยวคนจำไม่ได้
เปิดนะ
สวัสดีค่ะ ยาเลมไลฟ์สไตล์วิถีแม่บ้านตุรกีนะคะ
ค่ะ ช่องหนึ่งเนอะที่เกี่ยวกับแม่บ้านตุรกีนะคะ วันนี้ก็คือน้องอ้อเนี่ยเป็นเจ้าแห่ง Trabzon เลยนะคะ <laughs> อยู่ Trabzon มากี่ปีนะสาม
ตอนนี้เข้าปีที่9แล้วค่ะ
โอ้เข้าปีที่9ก็เจ้าแหละ เรียกว่าเจ้าไปเลยนะคะ ก็จะมีพี่อุ้มด้วยนะคะ แล้วก็มีแม่พี่อุ้มออกกล้องนิดนึงได้ไหมคะพี่อุ้มนะคะ <laughs> โอเคโอเคค่ะ วันนี้นะคะ เราก็จะไปเที่ยว Trabzon นะ จะพาทุกคนไปดูบ้านดูเมืองนะคะ ดูตลาดดูวิถีชีวิตของเขานะ โดยมีเจ้าแห่ง Trabzon ไปกับเราด้วยนะคะ โอเค ก็อย่าลืมติดตามนะคะ คลิปนี้สนุกแน่นอนค่ะ ไปกันเลย
ไปเลย
นี่ร้านแรกที่เราเห็นนะ
เกาลัด
เกาลัดนี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นเกาลัดย่างของตุรกีอร่อยนะทุกคน อ๋อ อันนี้เป็น โอ้ Çok güzel อันนี้เป็นข้าวโพดนะคะพ่อค้าแม่ขายตุรกีแล้วทุกคนน่ารักนะ พอเราเจอแบบคนต่างชาตินะคะเขาก็จะแบบว่าเอ็นดูอยากจะพูดคุยด้วยเนอะ
โดยเฉพาะคนเอเชียนะ
ยิ่งเรา ใช่โดยเฉพาะคนเอเชียแล้วยิ่งเราถือกล้องนะเขาจะแบบว่าเออมาถ่ายมาถ่ายอะไรอย่างเงี้ย <laughs> น่ารักเชียว นี่ทุกคนเห็นธงตรงนู้นไหมสีฟ้าแดงนะคะ อันนี้เป็นธงของแทรบซอนสปอร์
Trabzon สปอร์ตนะคะ
ใช่ไหมโอเคทีมฟุตบอล
ทีมฟุตบอล
ก็ถือว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นทีมโด่งดังของ Trabzon เลยเนาะ
นะคะ
เนี่ยเขาก็ตกแต่งด้วยธงแบบนี้เลยนะคะ ไม่รู้ว่า crazy ไหมนะแต่ตกแต่งกันแบบนี้เลย
Crazy มาก
crazy มากเนอะคนตุรกีเขาจะชอบแบบชอบ
ชอบมากเลยค่ะ
ชอบฟุตบอลกันอยู่แล้ว
อือฮึ
ใช่แต่ละเมืองแต่ละจังหวัดเขาก็จะมีแบบทีมของเขาอะเนาะ
ใช่ค่ะ
นี่ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนอะน้องอ้อ
ตอนนี้นะคะเราก็จะอยู่เป็นโซนตลาดนะคะ เป็นย่านเก่าแก่ของ Trabzon นะคะเขาจะขายพวกผ้าม่านหรือพวกเสื้อผ้าทั่วไปค่ะ แต่ว่าจะเป็นโซนที่เก่าแก่มากๆเลยนะคะ
เรียกง่ายๆตลาด
แล้วคนก็จะนิยมมาซื้อของมากเลยค่ะ
เหมือนตลาด นี่ดูข้างหลังเราคนเยอะมากโหสุดยอด
นู่น
อยากใส่ชุดนี้อ่ะ
5 เดือนเนี่ยเขาเที่ยว
แม่ อยากใส่ชุดนี้อ่ะ
ใส่แล้วต้องเต้นด้วยนะ
ใส่แล้วต้องเต้นด้วยเหรอปัญหาคือขานะขาไม่ได้ขาสั้นเนี่ยดูทุกคนนี่คือชุดแต่งงานคนตุรกีเนาะ
ไหนคะ อ๋อ
อลังการงานสร้างมากจริง นี่ซิมิต ขนมปัง
น่ารัก
<laughs> โอ้ยน่ารักไปหมดแล้วเนี่ย
คนก่อนทุกคนก่อน
โอ้ใช่ค่ะเป็นคนเยอะขนาดนี้นี่เรารอไฟแดงนะเยอะนี่สนับสนุนหรือเปล่าเนี่ยโอ้ my god ยอดอะซอยร้านทองใช่ไหมเขา
ใช่ค่ะ
ก็จะมีแต่ร้านทองจริงๆอ่ะทุกคนดูดิเหลืองอลาม เหลืองขวาเหลืองซ้ายเหลืองไปหมดถ้าใครได้ยินเสียงหัวเราะดังๆนะคะแม่เจเองนะคะไม่ต้องสงสัย <laughs> ซอกซอยเนี่ยทุกคนข้างในก็จะมีแบบร้านขายชา มีของเล็กๆน้อยๆมาขายแบบนี้เนาะ
อันนี้เป็นร้านทองนะคะ ของตุรกีแล้วทองที่ Trabzon นะคะ เป็นทองที่แบบดังมากๆนะคะ บางอย่างเขาใช้แบบมือทำกันแบบละเอียดมากๆค่ะแบบเนี้ย
ไหนดูสิ
อย่างเงี้ย
โอ้ งานละเอียดเนาะ
แล้วผู้หญิงเขานิยมมากค่ะ
นี่นะคะทุกคนเรามากับเจ้าถิ่นเราก็จะได้อุ้ยหน้าเหลืองมากเลยอ่ะ
โอ้โอ้หน้าเหลืองแสงทอง
หน้าเหลืองมาก
แสงทอง
นี่คือพลังแห่งทองคำนะ <laughs> เหลืองอร่ามมากเลยจะบอกว่าเรามาจากกับเจ้าถิ่นเราก็จะได้ข้อมูลนะลึกๆแบบนี้นะคะถ้าเกิดใครมา Trabzon นะคะโทรหาน้องอ้อนะคะ <laughs> ไปเม้นในช่องเขานะคะแต่ว่าก็ต้องเลือกวันหน่อยเพราะน้องอ้อก็มีลูกเล็กนะคะ
เดี๋ยวน้องอ้อพาเที่ยว
<laughs> ก็จะเป็นห่วงลูกนิดนึงนะเลือกวันมาหน่อย โอ้ยชอบตรงนี้มากเลยอ่ะเนี่ยทุกคนนี่คือทางเดินธรรมดานะคะแต่เขาก็มาตั้งโต๊ะเล็กๆแบบเนี้ย มาดื่มชากันอันนี้คือแบบวัฒนธรรมการดื่มชา แล้วสังเกตเขาก็จะมากันหลายๆคนเนาะมานั่งคุยอะไรอย่างเงี้ยแฮงเอาท์กัน
ตามวัฒนธรรมของคนตุรกีพบปะสังสรรค์
น่ารักมากเลยอ่ะแล้วโต๊ะก็เล็กๆนะคะทุกคน
100 เมตรเนี่ยตรงเนี้ยแล้วก็จะเดินยาวลงไปข้างล่างเลย
อ๋อ ตอนนี้นะคะน้องอ้อก็จะพาเราไปถนนคนเดินนะเป็นโซนช้อปปิ้งล้วนๆเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
รถจะไม่เข้ามานะคะแล้วก็เป็นเรียกว่าเป็นถนนคนเดินอะเนาะวันนี้นะคะไม่มืดเราไม่กลับโรงแรมนะคะแต่น้องอ้อจะกลับบ้านเพราะว่าน้องอ้อคิดถึงลูก
คิดถึงลูก
แหมไม่ได้เห็นภาพนี้มานานนะเจอะอยู่บ้านนอกมานานนะคะ โอ้โห
ตอนกลางคืนก็จะสวยค่ะ มันจะเป็นแสงไฟเนี่ยที่เป็นดาวอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อเขาก็จะมีจัดไฟเหมือนทักซิมเลยเนาะถนนแบบ
ใช่ใช่ค่ะประมาณนั้นเลย
เหมือนทักซิมเลยอันนี้นะคะใครเข้ามาก็ลองถามหาคำว่าเมดันเนาะเมดันน่าจะมากันง่ายๆนะคะ
น้ำเมดัน ใช่ใช่
ใครไม่ชอบทักซิมมันยาวไปนะคะมาย่อๆที่ Trabzon ได้
ไปไปค่ะชม
<laughs> ทุกคน
แต่มันเป็น bubble แบบไหนเนี่ย
เออว่าแบบไหน มันไม่เหมือน มันก็ดูไม่เหมือนบ้านเราเนาะเออ
มันไม่เหมือนบ้านเรา
ทุกคนที่ตุรกีจะไม่มีชาไข่มุกนะคะ เราเห็นเราก็จะตื่นเต้นมาก ซึ่งไม่รู้ว่ารสชาติเหมือนบ้านเราหรือเปล่าเนอะเพราะว่ามันก็หน้าตาไม่ค่อยเหมือนใช่ไหม
นี่ถนนช้อปปิ้งแล้ว สวยอ่ะที่ชอบมากเลยข้างบน
นี่น้องอ้อบอกร้านนี้ร้านดังนะคะ เทว่ามันจะเป็นขนมอะไรอ่ะ
มันเหมือน
หรอ
มันเป็นแบบหวานๆนะ
นี่ อันนี้ร้านดัง
ยี่ห้อนี้ดังมาก ใช่ แล้วเปิดมานานหลายปีแล้วไง
อ๋อ
อร่อยมากนี่อันนี้อร่อย
อันไหน อัน
อันนี้อร่อย
นี้คืออะไรโคโค่อ๋อเป็นช็อกโกแลตผสมช็อกโกแลตใช่
นะคะผสม เนี่ยหนูชอบแบบนี้
ฟุส ตึกหรืออ๋อเป็นถั่วพิสตาชิโอผสมกับโกโก้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ อันนี้เดียวๆเลยซาเดะ
ซาเด เฮ้ยนี่เหมือนตังเมบ้านเราเลย
อุ้ยหวานเจี๊ยบเนี่ย
หวานเจี๊ยบเลยเหรอ
หนูชอบหวานเจี๊ยบเหมือนแบบน้ำตาลอ่ะ
อ๋อ นี่นะคะ ทุกคนนี่คือเรียกว่าเฮลวาขนมของตุรกีนะคะ ทุกคนนี่เป็นปาร์คกลางเมือง Trabzon นะคะ ก็โหเป็นปาร์คที่คุ้มมากอ่ะ ทุกคนมาอยู่ตรงนี้ <laughs> ซื้อน้ำดื่มอ๋อคาเฟ่ก็มีนะคะ แล้วก็วันนี้อากาศถือว่าดีนะไม่มีฝนเนาะ
ใช่ใช่
Sigarlar tüneli, elleri Ayşe yaptı beni gümüşhaneli, Hamsi köyden yukarı.
โอ้มีแต่ของน่ากิน บุญญาจะเลี้ยงอะไรพี่บอกไป
นี่เราได้กาแฟนะคะฟิลเตอร์เก๋มาก อันนี้คืออะไรเหมือนกระดาษ เหมือนกระดาษทิชชู่เลยอ่ะ ว้ายลูกไว้ไว้
เอ้ยไหลแล้วกาแฟ ไหลลงแล้วเนี่ยเรากาแฟสั่นกัน
อ๋ออ๋ออ๋อเขาไม่แล้ว
โอ้ยพี่เจ
เราก็ว่าเราทำเป็นนะเนี่ย
ก็กำลังสั่นอยู่กำลังสั่นอยู่
เออมันไหลมันไหลโอเค
กำลังสั่นอยู่ค่ะ
โอเคโอเค มาขายกาแฟไปไม่ต้องขายพี่แล้ว คนมาร้านนี้ได้นะมีของเล่น เออแล้วเขาก็มีแบบ
วิปใช่ไหมเนี่ย
นมหรือวิปครีมก็ไม่รู้เนาะเสิร์ฟเลยค่ะ
ไอช็อกโกแลต นี่ขนมหวานก็มาแล้ว ของพี่เจ
ทุกคนน่าจะโอเคแล้วแหละ
โอ้อันนี้วิป รสชาติเป็นไงบ้างคะ
หอม หอมแล้วก็ไม่ขมนะ ไม่เปรี้ยวด้วย
ไม่เปรี้ยวด้วยเหรอ
นี่จะเป็นแลคโตสไม่มีแลคโตสใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะ
ต้องเทโรยหรือเทข้าง
ไม่รู้เทหมดเลยหนูเทหมดเลย โอ๊ยเมื่อกี้เทน้อยๆสีสวยนะไม่เป็นไรไม่เป็นไรอะได้นะ
น่ะ
ช้อนมีนะเนี่ย
ไม่คนด้วยค่ะไม่คน
อ่ะ อันนี้ดื่มได้แล้ว เพราะมันไม่ร้อนนะเนาะ
ไม่ร้อนกว่าเดิมอีกนมมันร้อน
จริงเหรอคะนมร้อนเหรอ
แต่พอนี้คือจางๆเบาๆลาเต้นะคะเบาๆใช้ได้ผ่าน
แปลว่ากาแฟดีนะคะ เพราะว่าไม่เปรี้ยวไง
ใช่รู้สึกว่าถ้าเกิดกาแฟเปรี้ยวกับขมไปพี่ก็จะกินไม่ได้ อันนี้คือมันบางๆมันหอมเน้นหอมอโรมา ตอนนี้ทั้งเซ็ตแค่30 เทเองทุกคน
เนาะ
กิจกรรมไม่ทำนะคะแล้วก็รสชาติดี30 เทอยู่ประมาณไม่เกิน100อ่ะประมาณ80 90
ไม่เกิน80ด้วย
ไม่เกิน80 บาท ทุกคนเรียนเชิญมา Trabzon นะคะพาน้องอ้อมานะแล้วก็น้องอ้อคือใช้งานน้องอ้อหนักมากนะคะเป็นทั้งไกด์เป็นทั้งตากล้องแล้วก็เพื่อนเดินนะ อันนี้คือเป็นเหมือนพุดดิ้งนมนะเจไปที่ไหนเจออะถ้ามันเหลืองๆอ่ะมันดูอร่อยไปหมดเลยอ่ะ
ใช่ไหมเสียงดิสนีย์ก็
นะคะเสียงดิสนีย์ต้องมานี่ข้างในเขาก็จะเป็นนมๆนะคะเป็นเหมือนพุดดิ้งเนาะแล้วก็ข้างในเป็นข้าว แล้วเขาเหมือนเอาไปอบไปเผาด้านบนให้ burn นะ อร่อยมาก
เหมือนกาแฟมันหายไปไหน
ทุกคนตอนนี้มืดแล้ว มืดแล้วนะคะ ประมาณ 6:30แล้ว แล้วก็ ตอนนี้นะคะน้องอ้อพามาที่ไหนน้องอ้อพูดสิ
โบสเทเพค่ะ เป็นจุดสูงสุดของภูเขานะคะ แล้วก็เป็นที่แบบคนนิยมมามากๆค่ะ มานั่งดื่มชานะคะ แล้วก็ดูวิว พี่เจต้องให้ดูวิวแล้วทุกคนจะเข้าใจนะคะ ว่าทำไมถึงคนต้องมานะคะ
ตอนนี้วาวมากทุกคนเดี๋ยวจะให้ดูนี่ อันนี้คือยังไม่มืดสนิทนะคะ นี่คือยังไม่มืดสนิททุกคนมันแบบคือมันเราเห็น Trabzon ทาง Trabzon เลยทั้งจังหวัดเลย แล้วตอนนี้คือโรแมนติกมากใครจะมาขอแต่งงานก็มาช่วงเวลานี้ได้เลยนะคะคือตรงนี้ทุกคนเห็นไหมเขามีเวิร์กมีโต๊ะเนี่ยคือดื่มชาได้นะคะ ถ้าใครไม่อยากจะมาตอนคืนเนาะตอนเช้าก็มาเขามีขายเป็นอาหารเช้าตุรกีนะคะ ถ้าได้มากินตอนนี้นะก็คือเรียกว่า finale ได้เลยนะคะ เนี่ยทุกคน วิวแบบนี้นะคะหาได้ที่ไหน น้ำชาแก้วเดียวก็มานั่งได้แล้วนะ เนี่ยแล้วคนตุรกีก็นิยมนะคะไม่ใช่จุดที่นักท่องเที่ยวมาอย่างเดียวคนตุรกีก็มานั่งดื่มชา ทานของว่างกินอาหารเช้ากันที่นี่นะคะ เราได้โต๊ะแล้วนะเราก็จะลงไป นี่ทุกคนเราได้โต๊ะแบบนี้แล้วดูวิวสิ อันนี้เป็นการน้ำชานะคะ แบบตุรกีตุรกีนะทุกคนข้างบนคือชาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้ว
ร้อน
ข้างล่างคือน้ำร้อน แล้วเวลา ข้างล่างอ๋อนี่คือถ่านเหรอคะพี่ อ๋อนี่เป็นถ่านนะ แล้วเวลาเราดื่มก็คือเปิดอันนี้
ใช่ ใช่
เขามีแก้วน่ารักน่ารักให้นะคะ แก้วสไตล์ตุรกี แล้วก็เปิดอันนี้ เสร็จแล้วเราก็เอาน้ำชาเทเข้ามา ใครจะเอาเข้มสาธิตให้หน่อยได้ไหมคะน้องอ้อ
น้ำเดือดยังเดือด
อยากให้เห็นแบบ
มาเดี๋ยว
เบื้องหลังมากๆเลยอ่ะ
เจอเด็กชงชามาแล้วค่ะ
เด็กชงชา
เด็กชงชานะคะเราก็จะรินชาลงไป
อ่าฮะ
ความเข้มอ่อนแล้วแต่ความชอบ
อ่าฮะ
ปูนใบเต็มเลยนะคะ
ใช่เพราะว่ามันยังแบบว่าชายังไม่ได้ที่นะคะ จากนั้นเราก็จะมาเอาน้ำร้อนนี่ค่ะ
อืม
โอเค
ก็น่ากินมากสี
ว้าว
อันนี้ชามันยังไม่ได้ที่นะคะ ก็จะมีใบเยอะหน่อย
ไม่เป็นไร
ต้องรออีกสักนิดนึง
ดื่มได้ค่ะ นี่คือชาตุรกีนะ ใครมาตุรกีก็ต้องลองให้ได้นะ ใส่ค่ะเรียบร้อย
โอเคค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็พาทุกคนนะคะ มาเที่ยว Trabzon นะคะ ด้วยเจ้าบ้านก็คือน้องอ้อนะคะ แล้วก็พี่อุ้มพี่อุ้มไม่ถึงแล้วเนาะ
ถึงแล้วไม่เป็นไร
โอเคน้องอ้อนะคะ ก็ขอขอบคุณน้องอ้อนะคะ พี่อุ้มด้วยนะคะ แล้วก็น้องอุญญาด้วยนะคะ ก็คือสามสาวจาก Trabzon นะคะ พาเจกับคุณแม่มาเที่ยววันนี้นะคะ ก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้ละกันเนาะถ้าใครชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็ไปกด subscribe ที่ช่อง
ยาเรนไลฟ์สไตล์วิถีแม่บ้านตุรกีนะคะ
ค่ะน้องอ้อเนี่ยเขาก็จะแบบว่าทำเกี่ยวกับ vlog เกี่ยวกับวิถีชีวิตของคนตุรกีด้วยเหมือนกันนะคะ ก็วันนี้นะคะก็เจกับน้องอ้อและทุกๆคนนะคะ ขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะ ไปกันแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
ไม่ร้อนอร่อย